สำหรับบริษัทหรือองค์กรหรือใครต่างๆก็แล้วแต่นะครับ อยากจะมี server เป็นของตัวเอง อยากจะลองแบบระบบเล็กๆดูก่อนไม่ได้แบบ server ใหญ่มากมายอลังการ วันนี้ผมก็เลยมีมานำเสนอกับเจ้า HPE ProLiant เครื่องนี้ สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนชาว Extreme IT ทุกท่านนะครับ กลับมาเจอผมเช่นเคยครับนบ Extreme IT สำหรับวันนี้ผมมีสิ่งหนึ่งมาพรีวิวให้ได้รับชมกันนะครับ นั่นก็คือเจ้า server มินินะครับ หรือว่าเจ้า mini server เครื่องนี้เป็น server จากทาง HP หรือว่าชื่อรุ่น HPE ProLiant นะครับ ตัวนี้เนี่ยอยากจะบอกว่าเป็น server แบบแนวเริ่มต้นเริ่มต้นใครที่อยากจะเอาไปเปิดเว็บไซต์ เปิด server เกม หรือว่าอาจจะทำเป็นเหมือน Cloud Store หรือตัว NAS เนี่ยภายในองค์กรในบ้านอะไรต่างๆเนี่ยเจ้า HPE ProLiant ตัวนี้ก็ถือว่าน่าสนใจมากนะครับ เนื่องจากว่าราคาของเขาเนี่ยถือว่าค่อนข้างถูกมาก โดยตัวที่ผมได้รับมาเนี่ยมันมาพร้อมกับสเปคที่เป็น CPU Xeon อี สามสองสองสองสี่ นะครับผมตัวนี้ก็เป็น CPU Xeon เลยนะ ราคาของเขาเนี่ยจะอยู่ที่ สองหมื่นเจ็ดพันสองร้อย บาทนะครับ แล้วก็มีราคาบวกลบนิดๆหน่อยๆ สเปคของเขาตัวนี้จะเป็น CPU Xeon RAM แปด นะครับ แล้วก็มี Hard Disk แถมให้อีกหนึ่งลูกด้วยกันนะครับ เป็น Hard Disk จากทาง Seagate ก็เครื่อง server ใครบอกว่าต้องใหญ่โตมโหฬารผมบอกก่อนเลยว่า จริงๆ ไม่จำเป็นจะต้องใหญ่ขนาดนั้น ปกติมันจะเป็น rack server แต่ตัวนี้ก็คือ server mini mini ไม่ได้ใช้งานหนักอะไรมากมายนะครับ ไว้ใช้ในองค์กร หรืออาจจะเปิดเว็บเล็กๆนะครับ หรือว่าอาจจะเอาไว้ทำเป็นเหมือนเครื่อง NAS ตัวพวกนี้สามารถจัดการทำได้เช่นเดียวกันเลยนะครับ โดยจุดเด่นของ server เครื่องนี้นะครับ อย่างแรกเลย ถ้าสมมุติเราดูเนี่ยมันก็เฮ้ยไม่มีช่องใส่อะไรใช่ไหมมาลองแกะด้านหน้าก่อนนะครับ ด้านหน้าของเขาเนี่ยก็จะมีโลโก้สีเขียวดูเป็นเอกลักษณ์นะครับ แล้วก็ตรงนี้ครับจะมีพอร์ต ยู เอส บี สามจุดสอง สอง พอร์ตด้วยกันนะครับ แล้วก็ในส่วนของตรงนี้ก็จะมีชื่อรุ่น ProLiant Micro Server Gen สิบ Plus ชื่อรุ่นเขาเป็นตัว Gen สิบ Plus นะครับ แล้วก็มีไฟบอกสถานะต่างๆ โดยไฟตัวพวกนี้นะครับ ไฟแรกเลยนะจะเป็นไฟสำหรับตัว Drive Active แอล อี ดี นะครับ ตัว Drive Active แอล อี ดี แล้วก็ไฟตัวที่สองจะเป็นไฟแสดงสถานะ เอ็น ไอ ซี นะครับผม หรือว่าพวกการควบคุมอะไรต่างๆ ไฟที่สามนะครับจะเป็นไฟ Health นะครับผมก็เหมือนกับว่าให้มาดูสุขภาพหรือดูปัญหาอะไรต่างๆเนี่ยสามารถดูได้ที่ไฟตัวนี้นะครับ แล้วก็สุดท้ายจะเป็นสำหรับสวิตช์ในการเปิดปิดตัวเครื่องนะครับ ก็สามารถเปิดปิด server ที่ปุ่มตัวนี้ได้ทันที แต่ตัวหน้ากากตัวนี้ถ้าสมมุติดูเป็น server เนี่ยแน่นอนเราต้องเจอกับพวกฮาร์ดดิสก์หรือพวก storage เอส เอส ดี ค่อนข้างเยอะ การอัปเกรดการใช้งานต่างๆเนี่ยแกะค่อนข้างง่ายนะครับ แค่เราจับอย่างเงี้ยแล้วก็งัดหน้ากากด้านล่างนะครับ ดึงออกมาก็จะทำการถอดออกมาได้อย่างง่ายดายตัวหน้ากากมีการเสริมโครงเหล็กเอาไว้นะครับผมเพื่อความแข็งแรง มากยิ่งขึ้น สามารถถอดใส่ต่างๆได้ง่ายมาก พอเราถอดหน้ากากเสร็จปุ๊บก็จะเริ่มมาเหมือนกับตัวหน้าตา rack server ละ ตัวนี้ก็จะเป็นเหมือนกับตัว Drive Bay ต่างๆนะครับที่เอาไว้ติดตั้งสำหรับในส่วนของ Storage โดย Storage เนี่ยเวลาเราซื้อมาเขาจะมีแถมมาให้ หนึ่ง ตัวนะครับ โดยตัวที่แถมมาเนี่ยจะเป็นตัว Seagate Barracuda นะครับหนึ่งเทราไบต์เป็นตัวเล็กๆเลย คือถามว่าจำเป็นไหมที่จะต้องใช้พวกฮาร์ดดิสก์ ที่คุณภาพสูงๆในการมาใช้งาน server ฮาร์ดดิสก์ทั่วไปก็ใช้งานได้แต่ประสิทธิภาพอาจจะไม่เท่า ตัวนี้นะครับเขารองรับทั้ง เอส เอส ดี ทั้งฮาร์ดดิสก์หนึ่งเทราไบต์สอง สาม สี่เทราไบต์เนี่ยก็สามารถใส่ใช้งานได้นะครับ โดย rack ตรงนี้เขาจะมีทั้งหมด สี่ rack ด้วยกัน โดยเวลาเราใส่เข้าไปแล้วอยากจะยึดน็อตอะไรต่างๆ ตัว rack ตัวนี้นะครับเขาจะมีน็อตสำหรับการยึดตัวฮาร์ดดิสก์ทั้งหมดอยู่ที่รูทางด้านหน้า ก็เรียกว่ามีจุดสำหรับเก็บน็อต สามารถถอดใส่ขันสกรูเข้าไปที่ด้านข้างของตัวฮาร์ดดิสก์เพื่อไม่ให้ตัวฮาร์ดดิสก์เนี่ยหลุดออกมาได้นะครับ ก็ถือว่าเป็น server size mini mini นะครับ micro server ที่สามารถใส่ฮาร์ดดิสก์ได้ทั้งหมดถึง สี่ ตัวด้วยกัน ทางด้านหลังของเครื่องนี้ครับนี่เลยเป็นเครื่องเล็กมากนะ ถ้าคุณดูจากมือผมเนี่ยก็จะมีพัดลมระบายความร้อนตัวนี้จะเป็นการระบายความร้อนตัว CPU โดดๆเลยนะครับ มีพอร์ตแลนทั้งหมด สี่ พอร์ตด้วยกันเรียกว่าสามารถ manage เข้าไปที่อุปกรณ์ของคอมแต่ละเครื่องแต่ละเครื่องได้ทั้งหมดนะครับ ช่องการเชื่อมต่อจอภาพเป็นช่อง วี จี เอ กับ Display หนึ่งจุดศูนย์ ธรรมดาเลยนะครับ เพราะว่าเครื่อง server คงไม่มีใครเอาต่อเล่นเกมใช่ไหมก็เอาไว้ดูมอนิเตอร์แล้วก็setting ปรับตั้งค่าต่างๆนะครับ โดยตรงนี้ก็จะมีพอร์ต ยู เอส บี สามจุดสอง Gen หนึ่ง ทั้งหมด สี่ พอร์ตด้วยกันนะครับ ก็เรียกว่ามีให้มาครบๆทุกอย่างเลยทีเดียวในจุดของตรงนี้ และในส่วนของตรงพวกนี้นะครับ ก็จะมีน็อตสีดำสองตัว ถ้าเราขันออกเนี่ยเราสามารถเปิดดึงออกมาได้เลยนะครับ โดยพอเราขันเสร็จปุ๊บ เราขันน็อตสองด้านบนตัวนี้ก่อน เราจะเปิดฝาครอบออกมา พอเปิดฝาครอบเสร็จปุ๊บให้เราขันน็อตสองตัวนี้ครับ ดึงออกมาปุ๊บ เราจะเจอกับตัวบอร์ด server นะครับ ตัวนี้ต้องบอกเลยนะครับ เป็นอีกหนึ่งจุดเด่นของทาง HP คือตัวนี้เป็นเมนบอร์ดเกรด server จริงๆ เขาไม่ได้เอาพวกอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ที่เป็นเกรดระดับ Workstation มาใช้งานนะครับ คือต้องบอกก่อนคอมพิวเตอร์เนี่ยมันจะแบ่งได้ประมาณ สาม เกรดด้วยกันนะครับ เกรดคอม user ทั่วๆไป เกรด Workstation แล้วก็อีกเกรดหนึ่งคือเกรด Server เกรด Server คือดีที่สุด Workstation คือรองลงมา แล้วก็ User ธรรมดาก็คือเป็นเกรดทั่วๆไป เกรด Server มันดีกว่า Workstation อย่างไร แน่นอนพวกอุปกรณ์การใช้งานต่างๆที่ทนกว่านะครับ ที่มีการรองรับการใช้งานแบบ ยี่สิบสี่ทับเจ็ด หรือว่าเปิดทิ้งตลอดทั้งวันอุปกรณ์ server เนี่ย ผมพูดได้เลยว่าเปิดกันใช้งานเป็นปีๆนะครับ แทบที่จะไม่ต้องมา maintenance เลย และอีกสิ่งหนึ่งที่เครื่องนี้ค่อนข้างได้เปรียบกว่า server ตัวอื่นในการบำรุงรักษา นั่นก็คือในเรื่องของตัวอะแดปเตอร์จ่ายไฟนะครับเขาจะเป็นตัวอะแดปเตอร์จ่ายไฟที่อยู่ภายในนอกตัวเครื่องนะครับ เป็นอะแดปเตอร์ขนาด หนึ่งร้อยแปดสิบ วัตต์ด้วยกัน มันทำให้เราดูแลรักษาได้ง่าย การระบายความร้อนอะไรต่างๆ ก็จะแยกออกจากตัวเครื่องสมมุติตัว power supply เสียเราก็ถอดตัวนี้เปลี่ยนออกมาได้นะครับ ก็ถือว่าดูแลรักษาง่ายๆ เป็นตัวอะแดปเตอร์จากทาง Lion นะครับ ตัวนี้ก็ให้ของตัว Lion มาเลย ก็เป็นโรงงานผลิตที่ใหญ่มากๆนะครับ จริงๆมีในไทยด้วยมั้งผมรู้สึกเหมือนเห็นอยู่แถวคลองสองคลองสามแถวนี้ก็มีโรงงาน Lion เป็นโรงงานผลิตอะแดปเตอร์รายใหญ่ของโลกเลยก็ว่าได้ โดยต้องบอกก่อนนะครับ ตัว Micro Server ตัวนี้ถึงแม้ว่ามันจะเป็น server เล็กๆ แต่การ Security เนี่ยค่อนข้างสูง อย่างพวกพอร์ตแลนตรงนี้ที่เขามีมาให้ถึง สี่ พอร์ตด้วยกันเนี่ยเขาจะมีการสามารถทำพวก Authorize ได้นะครับผมเพื่อให้แยกพอร์ตการใช้งาน พวกลูกค้าที่เอาไปทำพวกทางบัญชีอะไรพวกนี้นะครับ ก็จะแยกการใช้งานแบบอิสระเลยนะครับทำให้มี security ที่ดีขึ้น และมีความรวดเร็วในการใช้งานที่มากยิ่งขึ้นนั่นเอง และเจ้า Micro Server ตัวนี้นะครับ ยังมีอีกหนึ่งจุดเด่นนั่นก็คือ สามารถเพิ่มตัว Port Management ได้นะครับ server ทั่วๆไปเนี่ยจะไม่ค่อยมีตัว Port Management ถ้าเป็นกลุ่มแบบราคาถูกๆ หรือว่าตัวต่ำๆ แต่ตัวนี้เขามีมาให้ โดยตัวนี้ต้องบอกก่อนว่ามันเป็นออปชันเสริมนะครับ Port Management เนี่ยเอาไว้ทำอะไรนะครับเขาก็เหมือนกับว่าเวลา server มีปัญหาเนี่ยฝั่ง ไอ ที Support อาจจะไม่จำเป็นที่จะต้องเข้ามาดูที่ตัวเครื่อง server โดยตรง สามารถจัดการผ่านตัว Port Management ตัวนี้ได้ทำให้ server เนี่ยสามารถรันได้เสถียรมากยิ่งขึ้น แล้วก็ยาวนานมากยิ่งขึ้น แต่ตัวนี้จะเป็นในเรื่องของออปชันเสริมเราสามารถซื้อการ์ดตัว Port Management ตัวนี้มาใส่ใช้งานได้ครับ และอีกอย่างหนึ่งของเจ้า เอช พี อี ตัวนี้นะครับ มันจะมีในเรื่องของ InfoSight นะครับ ที่มันสามารถแจ้ง alert หรือว่าดูการแจ้งเตือนในการอัปเดต patch ต่างๆ ได้ปกติเวลามี patch อะไรใหม่ๆต่างๆเนี่ยก็จะเป็นการอัปเดตเป็นรุ่นล่าสุดรุ่นปัจจุบันตลอด แต่บางครั้งเนี่ยเราก็จะเจอกับ patch ที่มีปัญหานะครับ ตัวนี้มันสามารถเด้งแจ้งเตือนได้นะครับว่า patch ตัวล่าสุดเนี่ยมันยังคงมีบั๊กอยู่มีนี้อยู่ไม่แนะนำให้อัปเดต เราสามารถเลือกเวอร์ชันในการอัปเดต patch ต่างๆ ได้ โดยเขาจะใช้เหมือนกับเป็นตัวปัญญาประดิษฐ์นะครับเช็คทำให้ลดการเกิด Error น้อยลงสำหรับเครื่อง server ตัวนี้ก็ถือว่าออกแบบมาได้ดีมากๆนะครับ แล้วก็ในเรื่องของการอัปเกรด อันนี้ต้องบอกก่อนเมื่อกี้มันเป็น ซี พี ยู Xeon ใช่ไหมการอัปเกรดเนี่ยตัว RAM เขาจะมีมาให้ หนึ่ง แถวด้านในนะครับ ถ้าเราแกะดูข้างในเนี่ยจะมี RAM แปดกิกหนึ่งแถว เครื่องนี้ที่เป็น server เนี่ยเราสามารถแกะอัปเกรดให้เป็น สิบหกกิกหรือ สามสิบสองกิกก็ยังได้นะครับ และในส่วนของตัว storage คือ สี่ ตัวมี drive bay แปลงเป็นตัว เอส เอส ดี ได้ สามารถเชื่อมต่อกับการ์ดจออย่างพวกแนว Quadro ก็ได้นะครับทำให้เครื่องตัวนี้เป็นเหมือนกับเครื่อง Workstation Use Home ต่างๆ ก็สามารถทำได้คือประยุกต์ไปใช้งานได้หลายอย่างใครที่บอกว่าต้องทำพวกงาน SolidWorks ใช้พวก NVIDIA Quadro ต่างๆ ก็สามารถแกะอัปเกรดการ์ดจอเพื่อให้เป็นคอมพิวเตอร์ใช้งานก็ทำได้เช่นเดียวกันสำหรับเจ้า Micro Server HPE ตัวนี้ โดยตัวนี้ต้องบอกก่อนนะครับ มันมีข้อดีอีกหนึ่งอย่างคือราคาแล้วก็การวางจำหน่ายปกติเครื่อง server เนี่ยหาจำหน่ายค่อนข้างยากต้องติดต่อ คนที่นำเข้าในไทยโดยตรงตัวนี้คือ advice มีนำเข้ามาขายด้วยก็ใครบอกว่าอยากจะกำลังเรียนรู้เรื่องระบบ server อยากจะลองเปิด server ดู HPE ตัวนี้ผมถือว่าค่อนข้างตอบโจทย์นะครับด้วยราคาประมาณ สองหมื่น กว่าบาท สองหมื่นหกพัน สองหมื่นเจ็ดพัน ถือว่าเป็นราคาที่ไม่แพงเกินไปนะครับ แล้วก็ลองซื้อมาศึกษาลองซื้อมาเปิด server เผื่อในอนาคตเราอาจจะตั้ง server เพื่อไว้บริการท่านอื่นก็ได้นะครับ ก็ถือว่าเป็นการพรีวิวสั้นๆ ง่ายๆนะครับสำหรับเจ้า Server HPE Micro ตัวนี้นะครับ เป็นตัว Gen สิบ Plus นะครับ ก็ถือว่าขนาดน้ำหนักและก็ราคาเนี่ยถือว่าตอบโจทย์การใช้งานได้เป็นอย่างดีนะครับ เนี่ยก็ ดำๆเครื่องเล็กๆง่ายๆ ใครที่บอกว่าอยากจะลองหาซื้อลองไปดูกันได้นะครับสำหรับวันนี้ทางผมนบ ExtremeIT ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนแต่เพียงเท่านี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่รีวิวหน้าวันนี้ขอเป็นพรีวิวสั้นๆละกัน ใครที่เป็นสาย server ลองซื้อไปเล่นดูครับสำหรับวันนี้ทางผมนบ ExtremeIT ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่รีวิวหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ